ดูที่สไลด์เลยสไลด์ของเราคือเรื่อง Pass of Body โอเคอ่ะ <Okay>, uh, เราจะอยู่ในหัวข้อของ parts of body คือส่วนของส่วนต่างๆของร่างกายนะคะส่วนต่างๆของร่างกายโอเคเราดูที่สไลด์ต่อเลยค่ะ What day is today? What day is today? วันนี้เป็นวันอะไรคะวันนี้เป็นวันอะไรลูกวันวันจันเอาละสิวันจัน จำวันไม่ได้แล้ววันอะไรคะลูกอ่าวันพฤหัสบดีนะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า Thursday อ่าว่าตามครูค่ะ Thursday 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 Today is Thursday อ่าว่าเอาใหม่ค่ะ Today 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 is Thursday, Thursday. today is Thursday, Thursday, Thursday. อ่าวันนี้เป็นวันเป็นวันอะไรเอ้ย <c oughs> ลืมอีกแล้ว <c oughs> ภาษาไทยวันอะไรลูก <c oughs> อ่าวันพฤหัสบปปดีนะคะ today is Thursday, Thursday, Thursday. อ่าต่อไปเลยคะ่ะ let's sing together Let's sing together. Repeat after me. พูดตามคุณครูค่ะ Let's sing together. Let's sing together. Uh, <c oughs> เรามาร้องเพลงกันเถอะไปกับเพลงนี้ค่ะลูก Touch your eyes. นะคะ Activity 5แสนอภิตลุกขึ้นเลยค่ะลูก <c oughs> Song. touch it. touch your hand touch your ears touch your face and take your self right. Touch Add your eye touch your nose Touch your mouth and touch your neck. Touch your hand. Touch your ear. Touch your face and take your seat. Uh, one more time, อีกรอบหนึ่งค่ะ Actually five. ออกเสียงด้วย <This is S 3> เอาเสียงด้วย <and say. S 3> Act out the song. Touch your eyes. Touch your ears, touch your face, and take your seat. โอเคค่ะอา่าค่ะอันนี้เราก็มาทวนกันนะคะมามอกี้เต้นแล้วเต้นแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เรามาทวนกัน